สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่739นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาทนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ739นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ739นะครับรายการละ300 บาทนะครับ เรื่ององค์แรกนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับหมายเลข1ครับ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลข2ครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับแซยิดนะครับแขนหักศอกครับนี่ครับยันคมๆเลยนะครับ ยันคมเลยครับ แซยิดแขนหักศอกหมายเลข2นะครับ นี่ครับมวลสารด้านหลังนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเป็นนางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นพระกิ่ง เอกาทศรสนะครับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับมีตอกโค้ดนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับเขียวเลยนะครับ กิ่งเอกาทศรสเนื้อนวะนะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับ พยายามมีเสียงดังนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับนี่ครับเหรียญเก่านะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเหรียญแบบปมาลากุลนะครับ2492สกลนครนะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลข7ครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ มียาขัดเดิมๆเลยครับนี่ครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ก็เป็นหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป2478นะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข9เป็นพระคงนะครับ พระคงนะครับ เลี่ยมมานะครับเลี่ยมใช้มานะครับ ออกเขียวๆนะครับ หมายเลข9นะครับ พระคงเก่านะครับนี่ครับคมนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นศิวลีหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับวัดบางพังนะครับ ศิวลีหล่อนะครับ หลวงพ่อแฉ่งนะครับเมตตาค้าขายนะครับนี่ครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตนหลวงนะครับเป็นรูปพญานาคนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญพระเจ้าตนหลวงรุ่นแรกนะครับ เจ้าตนหลวงรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับปี19นะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่นะครับปี19นะครับสภาพใช้มาบ้างนะครับเนี่ยครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเฟื่องวัดอมรญาตินะครับนี่ครับ ปี2500นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเฟื่องวัดอมรญาติราชบุรีนะครับปี2500นะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพิสมรนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับพิสมรนะครับลงรักนะครับนี่ครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อดำนะครับวัดถ้ำตะเคียนทองลพบุรีนะครับปี2522นะครับพศลึกนะครับเลี่ยมเก่านะครับ วัดถ้ำตะเคียนทองนะครับ24 2522นะครับ16นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ17ก็เป็นซุ้มกอนะครับพิมพ์ไม่มีกระหนกนะครับนี่ครับเก่าๆเลยนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลข17นะครับ18นะครับเป็นพระพุทธนะครับเป็นพระกู่นะครับนี่ครับ แกะมันจะในเลี่ยมนะครับเป็นเนื้อชินนะครับนี่ครับ เขาเลี่ยมใช้มานะครับนี่ครับ แกะออกมาจากในเลี่ยมเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นพระเหนือนะครับครูบาคำอ้ายนะครับปี15นะครับ วัดป่าหิวนะครับวัดป่าหิวนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับนี่ครับ ครูบาคำอ้ายปี15นะครับ ต่อไปหมายเลข20นะครับ หมายเลข20นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงปี14นะครับ20นะครับ21นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสุดวัดกาลงครับหลังยันตะก้อนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดศรีบุญเรืองครับ หลวงพ่อสิงห์สองวัดศรีบุญเรืองครับจังหวัดนครพนมนะครับ ปี18นะครับ23นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่เนื้อผงลงรักนะครับ24นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะครับ ไกลทองลงยานะครับ หลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะครับ26ครับเป็น เหรียญหล่อชินราชนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญชินราชนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หมายเลข27นะครับเป็นชินราชนะครับเนื้อนวะนะครับ ชินราชนะครับหล่อนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ องค์ ใหญ่มานะครับเนื้อนวะนะครับ29นะครับเป็นพุทโธน้อยเนื้อดินนะครับ เนี่ยพุทโธน้อยเนื้อดินครับ หมายเลข29นะครับเป็นหลวงปู่พวงนะครับ วัดน้ำพุนะครับหลวงปู่พวงนะครับมีเกศาครับ วัดน้ำพุนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ ปิดตาหลวงปู่พวงวัด น้ำพุนะครับมีเกศานะครับ30นะครับเป็นคุณแผนนะครับ คุณแผนหลวงพ่อสาครนะครับเนี่ย คุณแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ แผนหลวงพ่อสาครนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ